สวัสดีครับแตงโมครับ วันนี้เรา เอา 10/22 ตัวน้องคะนองใจ มาดูดิว่าปี 2021 นี้เรามีอะไรใหม่ๆเล่นนะครับ อย่างที่เราทราบกัน น้องคะนองใจปกติตัวนี้ ก็จะตัวที่ประกอบพันทงพันท้ายนี่เราได้ดูไปแล้วแหละเมื่อ แต่ตัวนั้นเป็นลำ 16 นิ้วเนาะ แต่ปีนี้ผมมาเหลือแค่ 12 นิ้วครับพอพูดถึงลำตัวนี้มีอะไรบ้าง ตัวนี้คือลำเดิมนะครับลำเดิมของตัวคะนองใจนั่นแหละ พอดีน้องคะนองใจเนี่ยส่วนตัวนี่คือไม่ได้ใช้เลย ไม่ได้ใช้มานานมากๆแล้ว แล้วก็ลำเก็บไว้จนมันโคนมันจะเป็นสนิมหมดแล้วอะ เบสก็ไปตกอยู่กับตัวเดิมๆนะครับ ที่ไปยิงทดสอบลิงก์เดี๋ยวผมจะให้ดูหรือว่าใครชมแล้วก็นั่นแหละอยู่ในช่องนั่นแหละครับ แต่ผมจะแยกเป็น playlist ไว้ต่างหากนะ อันไหน 10/22 เดิมๆคาบาย อันไหน 10/22 ที่เป็นน้องคะนองใจกับตัวไหนจิวจี๊ดต่างหากนะครับ วันนี้เรามาประกอบตัวนี้ แต่ผมพูดถึงลำก่อนนะครับ ลำนี้คือลำเดิม แล้วผมก็เอาไปตัดลง ส่งไปตัด ใครที่ตามผมก็จะทราบอยู่แล้วว่าใครเป็นคนทำให้นะครับ เฮ้ย ถ่ายวิดีโออยู่กันนี่ก็ร้องยังเลยนี่ ประกอบปืนนะเว้ย <laughs> เดี๋ยวผมจะให้ดูรายละเอียดลำนะครับ คือลำเดิมถูก ลำเดิมเมื่อก่อนนะผมมันเป็นลำฟลุตนี่แหละ แต่ว่า ตัวนั้นก็เป็นลำเดิม แต่ว่าเขาตัดปลายแล้วก็ทำครอบไปอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ตอนนี้ก็คือตัดให้มันสั้นกว่าเดิม เพราะว่ารู้สึกว่ามันจะยาว ผมไม่ชอบปืนยาวเท่าไหร่ แต่ผมซื้อปืนยาวเพื่อมาทำให้มันสั้น แปลกๆอะเนาะพวกนี้ ตัวเก่าที่มากับลำน้องคะนองใจอ่ะ ท่อตัวนี้มันจะเป็นสีเงิน เป็นลำฟลุตสีเงิน แต่ว่าที่มันเป็นลายๆข้างนอกดูขี้เหร่ขี้เหร่นี่คือผม แรปด้วยตัวสติกเกอร์ ลายการ์ตูนอะไรของผมนั่นแหละ แต่แกะมาสีข้างใน อันนั้นคือการถนอมลำของผม สีข้างในไม่ได้เป็นอะไรเลยนะ แล้วก็ส่งไปตัด แต่ตัวนั้นค่อนข้างจะมีน้ำหนักค่อนข้างมากหน่อย แต่ตัวนี้ มันสั้นลงมาเหลือแค่นี้ ผมโจทย์ตรงที่ว่าผมจะให้มันมาโผล่ตรงปลายนี้พอดีนะครับ เพื่อให้มันกระทัดรัดสั้นลง น้ำหนักเบาลง แต่ความแม่นยำต้องเหมือนเดิมหรือเปล่า <laughs> นั้นผมไม่แน่ใจ ผมไม่เคยเอา ลำเดิมไปตัดหรืออะไรแต่ว่าลำ10 นิ้วอ่ะผมกับตัวจิ๋วจี๊ดน่ะอันนั้นอ่ะผ่านแน่นอนอยู่แล้วได้เท่าเดิม แต่ว่าตัวนี้ผมไม่แน่ใจเพราะอยากรู้เนี่ยเลยเอามาปกติตัวนี้ไม่ได้ใช้นะไม่ค่อยได้ใช้เลยส่งไปทำดีกว่านะครับตัว reamer ด้านหลัง เป็นตัวเดิมนะครับตัว มันจะมีรอยเก่าๆอยู่เห็นไหมที่เราใช้งานมาเขา10/322มันจะเป็นมาตรงกลางบากนี่คือ รอยของเข็มแทงชนวนแล้วก็เวลามันเปิดลูกเลื่อนเปิดอะไรก็ มันก็จะไปทับพวก เศษดินปืนที่มันเป็นเศษๆนั่นแหละครับมันก็จะมีการสึกหรอหน่อยโคนก็นี่ค่อนข้างจะเป็นสนิมแล้ว ปอกมาถึงนี่เลยนะครับแล้วก็ตัวนี้ใช้เป็นครอบเข้าไป เอ้ยนกนี่กัดเนาะ <laughs> หวังว่าจะเห็นนะครับครอบเข้าไปแล้วก็ เดี๋ยวผมจะให้ดูใกล้ๆอีกทีหนึ่ง ใจจริงอ่ะ ผมอยากไปทดสอบเลยด้วยซ้ำแต่ว่าผมเอามาประกอบให้ดูนะครับน่าจะเป็นตัวลำครอบนะครับตัวนี้ ครอบเข้ามาอันนี้คือเป็นส่วนของอลูมิเนียมแล้วครอบประมาณแล้วก็ทำปลายเพื่อดึง tension ให้ ลำตัวนี้ถูกดึงแล้วก็ ขันทับด้วยปลายเกลียวเขาเรียกทำ tension นั่นแหละครับส่วนใหญ่พวกนี้จะถูกใช้อยู่ในกลุ่มของพวกที่เล่น IPSC นะครับ แล้วก็มีการเซาะลำฟุตอีกทีหนึ่งตัวนี้ก็คือทำสีแต่ว่าตัวนี้ผมสั่งพิเศษเป็น comp แบบที่ผมสั่งเองต่างหากนะครับปกติก็จะให้แต่ฝาปิดมาแต่ฝาปิดตัวนี้ให้มาด้วยแหละ มันก็จะเป็นสีดำ โคนอย่างนี้นะครับ ดำชิ้นครอบผมหนงหูเสียงนกเลยนะ <laughs> แล้วก็เป็นตัวปิด แล้วก็เป็นตัวนี้นะครับ ปลายนี่คือเป็นตัว thread เป็น half 28 นะครับ เป็น เขาเรียกอะไรครึ่งนิ้ว ทับ28นั่นแหละครับเกลียวของลูเกอร์ทั่วๆไปนั่นแหละครับถึงโคน เราก็สามารถใส่ accessory ของ kit ของอะไรได้นะครับปลายก็จะเป็นตัวนี้แล้วก็คราวปากมาประมาณนี้นะครับ ให้ดูงานก่อนเนาะ แต่เทปนี้ไม่มียิงนะผมบอกก่อนเทปยิงผมก็ต่างหาก อันนี้เป็น comp แต่ว่ามันไม่ได้ช่วยลด recoil อะไรหรอกเพียงแต่ว่าทำให้มันสวยงามเฉยๆก็จะมีร่องกิน ข้างในนิดหน่อยนะครับอันนี้ก็ ให้ดูงานกัน ประมาณนี้แล้วก็ทำสีมา นี่ครับงานประมาณนี้เนาะ ตัวโคนยังเป็นโคนเดิมนะครับอย่างที่เห็น แล้วตัวนี้ไม่ต้องไปตกใจ ผมทำสีมันเฉยๆตัวคือตัวเดิมของน้องคะนองใจเขานั่นแหละครับตัวนี้ คือตัวเดิมของน้องคะนองใจนะครับตัวชุด receiver ตัวนี้นะครับ แต่ว่าตัวนี้ผมพ่นสีเอาแบบดิบๆเถื่อนๆเห็นไหมฮะ มันก็จะมีสีที่ไอ้มือผมที่มันดำเนี่ยเห็นไหมพอผมกำอย่างนี้แล้วผมก็พ่นไปเลย เบสของมันนะครับ อันนี้มันจะเป็นสียางนะครับ สีตัวนี้มันจะลอกได้ของ เนี่ยครับเอาดิบๆไปเลย แบบเถื่อนๆโหดๆ <laughs> ความจริงแล้วถ้าทำปืนสไตล์ผมเนี่ย ผมเน้นประเภทแบบใช้งานอยู่แล้วเนาะ ผมจะไม่ได้เอางานละเอียด แล้วตัวเนี้ย <laughs> สงสารไหม ปืนเขาดีๆเห็นไหมผม เศษสีเศษอะไรอยู่ข้างในก็ไม่ต้องไปสนใจมันที่จริงมันเป็นสี rubber ของ ไอ้พวกสีที่มันลอกได้สี peelable อะไรของมันนั่นแหละ ไป search ดูใน Lazada นะอะไรก็มีครับสีแบบ พ่นแล้วลอกได้ เพราะว่า ผมไม่อยากทำสีจริง เพียงแต่ว่าถ้าตัว receiver มันเป็นสีเงิน แล้ว มันจะไม่เข้ากับสีดำนั่นแหละครับคืออยากได้เป็นดำๆไปทั้งหมด แต่ก็ไม่อยากทำสีอะนะ <laughs> นอกนั้นก็ไม่มีอะไรไกก็เป็นไกตัวเดิมครับ ไกตัวนี้ผมเคยผ่าให้ดูแล้วเนาะ เรื่องส่วนประกอบเรื่องอะไร มันก็ไม่ยากหรอก ใครอันนี้ก็ ใครเคยดูแล้วหรือใครที่เล่น 10/22 อยู่แล้วเขาก็จะเข้าใจนะครับ เจ้าตัว 10/22 นี่มันไม่ได้ยากในการประกอบอะไรเลยนะครับ เดี๋ยวไกแต่ว่าตัวนี้แต่งมาแล้วเป็น เหมือนไก IPSC ออกจากร้านนั่นแหละครับ ผมไม่ค่อยมีอะไรหรอก สีก็ให้มันเปื้อนเปื้อนไป ใช้แบบถึกๆครับตัวนี้ <laughs> ปืนราคาไม่เท่าไหร่ ผมจะไม่ คือลำนะถ้าพูดไปตรงๆแล้วอ่ะ ก็จะเกี่ยวกับเรื่องข้อกฎหมายเรื่องอะไรด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะระบีมาใส่ตรงนี้ก่อน แต่ว่าตัวนี้มันเป็นลำเดิมของผม แล้วผมส่งไปทำเฉยๆนะครับ หมายความว่าเรามีปืนหนึ่งตัวเนี่ย เราจะไปหาลำอื่นลำอะไรมาใส่มันก็ไม่ใช่เรื่องนะครับ ต้องไปดู เรื่องข้อกฎหมายด้วยเนาะว่ายังไง แต่ว่าอันนี้ เพราะว่าส่วนใหญ่ผมอ่ะตัวไหนลำสั้นตัวไหนลำยาวอ่ะ ผมจะไม่ได้ซื้อลำมาเปลี่ยนนะ ผมจะใช้วิธีแบบซื้อปืนอีกกระบอกหนึ่งแล้วก็มาตัดสั้นเลย ส่วนใหญ่ เพราะว่าปืนมัน ราคาไม่เท่าไหร่เอง ราคามันประมาณ 20,000 กว่าบาท 30,000 ประมาณเนี้ยแต่ค่าประกันตัวคุณจริงๆเวลามันโดนจับหรือมีปัญหาเกี่ยวกับพวกนี้มาจริงๆนี่มันไม่คุ้มเลยครับ ผมคิดว่ามันไม่คุ้มผมเลย ใช้วิธีนี้ดีกว่า เสียเวลาด้วยเสียเงินด้วยนะครับ อันนี้ก็ขันเข้าไปไม่มีอะไรจิ๊บจิ๊บครับ ประแจท้องประแจอะไรผมไม่มีนะ ความคาดหวังในการทำปืนตัวนี้ ผมบอกก่อนนะว่าความแม่นยำคาดว่าต้องให้เหมือนเดิมแต่เหมือนเดิมหรือไม่เหมือนเดิมผมไม่รู้นะ ผมจะทำเป็นซีรีส์ของน้องคะนองใจในเวอร์ชั่น 2021 ให้ดูแล้วกันเนาะ ว่า ในหัวข้อประมาณว่าลำเดิมทำ tension ครอบลำเหลือ 12 นิ้วเนี่ย ความแม่นยำยังคงอยู่ไหมกับกระสุนตลาดทั่วๆไป ตอนนี้ผมมีแค่ELEY เขียวนะครับ ที่จะยิงให้ดูแต่เทปนี้ยังไม่ได้ยิงนะย้ำไว้ก่อนนะ บางคนว่ามาเลยทำไมไม่ยิงวะอะไรเงี้ย เห็นไหมสีมันก็จะลอกๆตามภาษามันนั่นแหละ มันก็จะลอกๆประมาณนี้ครับ ก็เอาขึ้นพันท้ายเลยนะครับผม เอาขึ้นพันท้ายเลยเนาะ พันท้ายฮอกของเราทั่วๆไป มันอาจจะขูดตรงนี้หน่อยนะครับแต่ก็ เพราะว่ามันขูดแล้วสีมันก็จะลอกอะไรของมันนั่นแหละ ตัวนี้ก็เอามาใช้แบบสมบุกสมบันเลยฮะผมใส่สลักครบเนาะ ครบแหละ <laughs> ไม่ครบก็เดี๋ยวมันเด้งออกมาเอง โอเคใส่เข้าไปในพันท้ายฮอกครับเดี๋ยวขันน็อตตรงนี้นิดหน่อย เห็นไหมดูมิติของปืนน่ารักไหมผมให้ดูมุมกว้างอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวเบส <laughs> น่ารักป่ะ เห็นไหมแค่นี้เอง ตัวเบสกล้องเนี่ย ผมขันน็อตเข้าไปคือเอามาจากไอตัวศูนย์เปิดตัวศูนย์เปิดนั้นผมก็จะใช้ ตัวเดิมๆเนี่ยคือเก็บไว้เล่นศูนย์เปิดโดยเฉพาะครับ ตัวนี้ ก็ตัดไปเรื่อยอ่ะ <laughs> ดีไปดีตัดไปตัดมามันจะเหลือแค่ 5-6 นิ้วด้วยซ้ำอ่ะ พันท้ายฮอกนี้เป็นที่จริงปืนตัวนี้มัน purpose เลยเขาเรียก purpose build มันจะมาจาก พวก IPSC นะครับนี่ เป็นไง น่ารักนะ <laughs> นี่น้ำหนักเบาลงด้วยนะครับ เบสนี่ผมวางแล้วผมพ่นสีทับไปเลยนะอาจจะเวลาติดกล้องอาจจะมีเรื่องของ ความหนาของเม็ดสีนู่นนี่นั่น แต่ว่ามันคิดไปแล้วมันก็เป็นแค่หน่วยของไมครอนครับ ผมไม่ใช่เป็นคนซีเรียสอะไรขนาดนั้นอยู่แล้วผมเป็นเล่นปืนโง่ๆอย่างผม ไม่ต้องรู้อะไรเยอะ <laughs> รู้แค่ว่า ใส่กระสุนให้ถูกขึ้นลำยังไงใช้ไปอย่างนั้นนั่นแหละครับ แค่นั้นพอโอเค กล้องตัวนี้เป็น Discovery นะครับจากตัวที่ เราใช้ในตัวลำเดิมนั่นแหละแต่เพียงแต่ว่าลำเดิมอย่างที่ผมบอกว่ามันจะถูกใช้เป็นแบบ ยิงศูนย์เปิดอะตัวนั้นอะแต่ตัวนี้เป็น truck gun อีกตัวหนึ่งเลยแหละ พันท้ายฮอก มันไม่ขึ้นสนิมไม่ขึ้นอะไรด้วย ประมาณนี้ครับดูกลมกลืนแต่ว่าดูใกล้ๆที่สีก็แตกๆเละๆเลยนะ เห็นไหมฮะ มันก็จะมีสีแตกๆแต่ว่าผมไม่ได้ไปสนใจหรอกตรงนั้นนั่นแหละครับ ประกอบเข้ามาแล้วแล้วเบสเดี๋ยวผมจะ ตั้งกล้องตัวนี้ดูระดับน้ำอีกทีหนึ่งนั่นแหละครับ น้ำหนักตัวปืน ก็ไม่เท่าไหร่นะ แต่เบาลงกว่าเดิมเยอะ แต่เพียงแต่ว่า ก็ดีกว่าถือ16นิ้วอ่ะถ้ามัน <laughs> ส่วนตัวผมนะดีกว่าถือ16นิ้ว ถ้ามัน ถ้ามันแม่นเท่าเดิมนะเดี๋ยวเราลองดูก่อนว่า เพราะว่าตัวเวลาจะยิงเนี่ยเราทดสอบหรืออะไรอย่างเงี้ย เราจะ แยกเป็นวิดีโออีกวิดีโอหนึ่งไปเลยนะครับ ตัวปลด แมกกาซีนนี่ก็มาจากนั้นแหละตัวเดิม ทั้งหมดเลย ก็น่ารักดี น่ารักดี ชอบฮะ ไม่ได้ดิถ้ากันมันจะต้องมีขาทรายใช่ไหมแต่ขาทรายผมเดี๋ยวต้องไปเอาอีกตัวหนึ่งมา <laughs> เป็นปืนอะไหล่ยืมครับ เป็นปืนอะไหล่ยืมไปอีกตัวหนึ่งมาใส่ก่อนแป๊บหนึ่งฮะ ไอ้กระบอกนั้นก็ไม่เคยเอาไปเปิดตัว ที่ไหนสักทีครับ CZ 45วามิน มันตกรุ่นแล้วแหละกระบอกนั้นน่ะ คือ ตัวนั้นคือมัน เป็นปืนอะไรอ่ะเป็นปืนที่ ทะเบียนมันตกอยู่ที่พันท้ายแล้วผม ขี้เกียจแต่ง ขี้เกียจเปลี่ยนพันท้ายนู่นนี่นั่นก็เลยซื้อกระบอกอีกกระบอกหนึ่งนั่นแหละมาตัด <laughs> แก้ปัญหาโดยวิธีนี้งงๆของผมไม่เลยโอเค พันท้ายไอ้คาไซ เป็นอันนี้เกรดบีบีกันนะครับก็ลองก็แรงน็อตอะไรก็ไม่ใช่ของมันแล้วแหละ <laughs> ก็ มิติปืนน่าจะเป็นประมาณนี้นะครับ กล้องเกิ้งอะไรเราก็ตามอัตภาพกันไปนะครับเพราะว่า ก็จับระดับน้ำแล้วก็ ขันไปตามนั้นแหละอาจจะไม่ดีมากแต่ก็น่าจะ ดีเพียงพอต่อการใช้งาน ต้องใช้คำนี้เนาะ นั่นแหละครับ ว่าปืนราคาถูกๆกล้องราคาถูกๆเองไม่มีอะไร นะครับ <laughs> มาดูมิติปืนกันนะครับแล้วก็ ลำลากันไปตรงนี้เลยแล้วกันเนาะสำหรับ พี่ๆที่ชอบ 10/22 หวังว่า คลิปนี้ น่าจะ มีความทำให้ใคร่กระสันอยากได้อยากแต่ง 10/22 ของเราต่อไปนะครับเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนเล่น 10/22 ครับ จะได้ เงินในกระเป๋าของท่าน มันไม่อยู่กับที่แน่นอนครับจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้แตงโมน้องของน้องใจ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ